มาดูจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งที่แล้วเวียร่าคืนต่อมาที่เมสซี่คืนกับคืนที่เวียร่าเบิ้ลหนึ่งสองโรมาริโอเข้าซ้ายนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาเวียร่าพาม้วนหนีมาโอ้โหทุกคนลูกนี้ดูจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งทีสองทีแล้วหลุดเลยครับโรมาริโอแล้วชิปลูกนี้นิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาโขกมาที่ซามูเอลเอโต้เบิ้ลมาหนึ่งสองไหลออกมาที่ลิโอเนลเมสซี่แล้วเข้าซ้ายแล้วป่านนิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเนี่ยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แต่งแผนด้วยนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะสอนทุกคนจัดยังไงแต่งยังไงก็มาดูกันเลยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะมาดูวิธีการแต่งแผนกันก่อนเลยนะทุกคนผมก็จะแต่งแบบนี้นะให้ทุกคนแคปหน้าจอตรงนี้แล้วก็เอาไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับแผนนี้นะถ้าใครยังแต่งไม่เป็นก็ไปเลือกแผน standard สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง มาก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยมาปรับเป็นแบบนี้นะแล้วหลังจากนั้นก็จะจัดทีมประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็คู่เซนเตอร์ผมก็จะใช้เป็นบิวอัพคู่กับ The Destroyer นะทุกคนนะถ้าใครไม่มีก็สามารถเอา Build Up คู่ก็ได้หรือว่า The Destroyer คู่ก็ได้นะถ้าใครไม่มีนะก็ต่อมาก็เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะใช้สไตล์เดียวกันเลยนะทุกคนเป็น Defensive Fullback ทั้งสองข้างเลยนะเอาตัวรับเป็นหลักเลยนะทุกคนต่อมาเป็นกลางรับกันบ้างนะทุกคนนะก็ใช้เป็น Anchorman ปักไว้แบบนี้นะส่วนปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำนะก็ใช้เป็น Prolific Winger ทั้งสองข้างเลยนะผมก็จะใช้ลิโอเนลเมสซี่แล้วก็เนย์มาร์นั่นเองนะทุกคนต่อมาก็เป็นกองหน้าทั้งสามตัวนะก็ใช้เป็น Goal Poacher ทั้งสามตัวเลยนะทุกคนนะแล้วก็ เอส เอส ผมก็ใช้เป็น Goal Poacher เหมือนกันนะทุกคนถ้าใครไม่มี Goal Poacher ก็ใช้เป็นพวก Deep Lying Forward พวก Hole Player บวกเข้าไปก็ได้นะทุกคนถ้าใครไม่มี Goal Poacher นะก็ประมาณนี้นะทุกคนส่วนการตั้งค่า Individual ผมก็จะตั้ง Anchoring ให้กับสองตัวนี้นะทุกคนนะ ซี เอฟ นะตัว เอส เอส ไม่ต้องตั้งนะทุกคนตั้งตัวเดียวแล้วก็ Defense หนึ่ง Defense สอง อันนี้เอาไว้แก้เกมเวลาเรากดเจอคู่แข่งแล้วนะเราถึงจะตั้งค่าตรงนี้นะทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนโอ้โห เคยติดอันดับแปดร้อยยี่สิบสามด้วยวะทุกคนโอ้โหนี่ rank S หนึ่งพันเก้าร้อย บวกบวกแล้วนะมันก็เลยเจอแต่ rank โหดๆนิดนึงนะทุกคนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าดูทีมเขาโอ้โหโคตรเต็มเหมือนกันเว้ยทุกคน ดูผมก็จะมาตั้งค่า Individual ใหม่นะทุกคนแบบนี้ ถ้าเขามีปีกแล้วก็ดาบปีกไว้สองข้างแบบนี้เลยนะ ให้เขาเล่นยากยิ่งขึ้นนะทุกคน มันแล้วแต่สถานการณ์นะ ถ้าเจอหน้าคู่ก็ดับตรง ซี เอฟ สองตัวนะ แต่ถ้าเจอปีกก็ดับปีกแบบนี้นะทุกคน
Llegó este choque tan ansiado
ก็ มาดูกันเลยครับว่าจัด แบบนี้แต่งแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็
entre dos grandes equipos.
มาดูกันเลยทุกคน
Imperdible de la liga que tantos partidazos nos regala semana tras semana.
จะสู้อันดับ เคยติดแปดร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะ
Es un privilegio poder estar en el estadio con los colores y el griterío de la gente creando espectáculo aparte.
ทุกคนนะก็มาดูกันเลยจังหวะนี้แทงมาก่อนไม่ถึง แต่ยังได้อยู่โอ้โห ยาวไปนิด นึง
Hoy, el Teatro de los Sueños está engalanado para la ocasión.
คุกชิกก็ ยังเคลียร์ออกมา ก่อน แล้วโขกมา
Las imágenes de Old Trafford
โรมาริโอเบิ้ลแล้วจังหวะนี้ออกมาที่ริว
son extraordinarias, sobre todo las de la tribuna del Stretford End.
เนล แต่เข้าในแรงไปนิดนึงนะทุกคน ก็ยังดักได้ อยู่ผมจะเล่น
Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
ใจเย็นๆนะ ดูจังหวะนี้เบิ้ลเข้ามาโรมาริโอตอกส้นมาแล้ว
El Manchester United contra
เอ็มบัป เป้
el Bayern Múnich.
ยิงไม่ทันนะเมื่อกี้นะ
Pelotazo largo y al hueco.
ยังไงคีเรนี่
Chiellini lee bien la jugada y corta ese pase.
ออกมา ยังได้อยู่ ตุลามไหลออกมาที่ริวเนลเมสซี่ปาดเข้ากลางมาช้าไปนิดนึงแล้วไปแล้วโอ้โหยังดักได้อยู่ที่ตุลาม
Ahí lo tienen al héroe, al goleador, al genio eterno,
แล้วลองแทงมาที่โรมาริโอตอกส้นมาเมสซี่ปาดเข้าในมาโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน
al mismísimo señor fútbol, Lionel Messi. Futbolista que ha hecho
จังหวะนี้ยัง โขกได้อยู่เนย์มาร์เบิ้ลหนึ่งทีสองทีแล้ว
sigue haciendo historia. Es difícil dimensionar sus logros y las ¡Qué impacto!
สามทีจิ้มเข้าไปนิ่มนิ่มโอ้โห เข้าเฉยเลยทุกคน นึกว่าจะไม่ถึงเอ็มบัปเป้แล้วนะเมื่อกี้นะนึกว่าจะโดนดักซะก่อนนะแต่ที่ไหนได้เรียบร้อยเลยทุกคนก็มาดูกันต่อจังหวะนี้ยังไง ขอตาโกต้าแล้วยังดักได้อยู่เบิ้ลเข้ากลางมาเวลาชิปมาโอ้โหชิปไม่ดีเลยทุกคนลูกนี้ ขุกขิกไปมาแล้วเบิ้ลออกมา
Es un jugador
โอ้โหโดนฉกไปแล้วทุกคนดูปาดมาที่ริวเนลเมสซี่เมสซี่
pero no pudieron
โดนดักง่ายๆเลยลูกนี้ไปแล้วเนย์มาร์สวนกลับโอ้โห ติเนต้าอีกแล้วทุกคน
El Bayern Múnich se encuentra en desventaja desde los primeros minutos.
ดูยัง ดักได้อยู่เอ็มบัปเป้ช้าไปแล้วนะทุกคนนะ ก็ยังไง
Vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
ดูเข้ามา ที่กลางก็ยังดักอยู่คุกคิกไปมาอยู่ที่แดนกลางนะทุกคน
Messi.
เมสซี่เบิ้ลมากับโรมาริ โอไปแล้วทุกคนจังหวะนี้เมสซี่จี้จี้จี้
Gran pase por el medio.
จี้แล้วตัดเข้าในแล้วบิด
Esta puede ser.
เคิร์เลอร์นิ่มนิ่มโอ้โห สองประตูต่อศูนย์เลยนะทุกคนนะสวนกลับครั้งนี้นะทุกคนโอ้โหถือว่าโหดมากๆนะเมื่อกี้นะ
Verdaderamente increíble.
ก็ถือว่าปั่นได้ดีนะทุกคนดู
Así no hay garganta que aguante, viejo. Dos goles prácticamente seguidos.
จังหวะนี้จะโดนคืนเลยหรือเปล่าโอ้โหลิโอเนลเมสซี่ยังผิวไหวดังสายน้ำมาที่โทนี่โค้ดเปิดมาก็โขกลูกนี้ก็โอ้โหยังปัดได้อยู่เคี้ยวมาแล้ววีล่าโขกไปยังไม่พ้นแล้วลิโอเนลเมสซี่
¡Qué zapatazo magnífico, Diego! Cabezazo terrible. Abre la defensa con un pase entre líneas.
ปาดเข้ามาเบิ้ลคืนหลังแล้วจังหวะนี้โทนี่โค้ดโอ้โหเบาเกินไปทุกคนเขากดปั่นนะเมื่อกี้มันก็เลยเบานะทุกคนก็มาดูกันต่อจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งทีโอ้โห นิดเดียวโอ้โหถ้าสไลด์โดนนะเมื่อกี้นะหลุดแน่นอนนะ แต่จังหวะนี้ยังได้อยู่เนมาแล้วใส่ซ้ายหูเบาเกินไปนะทุกคน ดูเขาจะสวนกลับหรือเปล่านะทุกคนดู ว่างออกมาแล้วโขกไว้ลูกนี้เนมา double touch ไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้เนมาใช้ skill พิเศษตัดเข้าในมาแล้วปั่นลองดูหู จะสวยอยู่แล้วนะทุกคนนะโอ้โหตอนจบนี่ตกมาตายเลยนะทุกคน โอ้โหทำมาโคตรดีแต่ว่ายิงโคตรเบา ก็มาดูกันต่อยังไง วิวเนลเมสซี่ยิงให้เด็กมันดูหน่อยเดี๋ยวประทัดโอ้โห โอ้โหฟาวเฉยเลยทุกคนโอ้โหนึกว่าจะไม่ฟาวนะเมื่อกี้นะเขาสไลด์ดักไว้รอเลยว่ะถ้าไม่สไลด์นะทุกคนนะโอ้โหเมื่อกี้โดนสวนกลับแน่นอนนะทุกคน ก็มาดูกันต่อนะว่าจะมีลูกที่สามตามมาหรือเปล่าอะไรมาที่โรมาริโอตอกส้นไม่ได้ว่ะแต่ก็ยังได้อยู่ที่เอ็มบัปเป้คืนมาที่เวียร่าแล้วรอรอม้วนโอ้โหม้วนไม่ทันว่ะทุกคนไปแล้วสวนกลับเร็วอยู่ที่วิลเนลเมสซี่เมสซี่ไม่แทงก็โดนชนก็ฟาวไปนะทุกคนลูกนี้นะ โอ้โหนึกว่าจะไม่ฟาวนะทุกคน ถ้าเขากดแทงก็มีสิทธิ์หลุดได้นะทุกคนเมื่อกี้นะ แต่เขาไม่กดแทงว่ะทุกคนก็มาดูกันต่อจังหวะนี้โอ้โห เขาไม่ยิงว่ะทุกคนเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนทุกคนนี่แหละดักไว้ก็เคลียร์ไปก่อนโอ้โห จังหวะเมื่อกี้เขาก็ไม่นึกไม่ฝันนะว่ามันจะหลุดนะทุกคนเขาก็เลยกดส่งไว้ก่อนนะก็ประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับครึ่งเวลาแรกของเรานะก็สองประตูต่อศูนย์นะทุกคนผมก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะสลับแค่ ซี เอฟ สองตัวเพื่อหลอกกองหลังของเขานะเพื่อเขาดาบตัวเราไว้นะทุกคนนะก็สลับนิดนึงนะ ก็มาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะทุกคนว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะทุกคนก็มาดูกันเลย จังหวะนี้ลิโอเนลเมสซี่เบิร์นเข้ากลางมา ออกมาที่โรมาริโอแล้วจังหวะนี้แหละทุกคนไปแล้วเนย์มาจังหวะนี้เนย์มาแล้วหักเข้าในแล้วปั่นหูยยังเซฟไว้ได้อยู่ถ้ามีบิดเคอร์เลอร์อาจจะเข้านะทุกคนเมื่อกี้นะก็ไม่เป็นไรจังหวะนี้ชนไว้คืนออกมาที่เมสซี่เข้ากลางมาแล้วเบิ้ลออกมาโรมาริโอออกมาที่เนย์มาอีกหนึ่งครั้งเนย์มาพาม้วนหนีหนึ่งทีแล้วตัดเข้าในแล้วดับบรรทัดลูกนี้แล้วปานนิ่มนิ่มโอ้โห โคตรสวยทุกคนลูกนี้นะโอ้โหความสามารถพิเศษล้วนๆโอ้โหไปแล้วทุกคน โอ้โหออกเกมเลยว่ะทุกคน ยังไม่ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ นาทีเลยนะออกเกมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็น่าจะสามประตูต่อศูนย์นะแหลงแอดก็น่าจะพันเก้ายี่สิบแปดแล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ลองเอาไปจัดตามแต่งตามกันดูได้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ